สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ พิธายันไม่ยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญเอง ปมเสนอชื่อนายกซ้ำ ลั่นปัญหาที่สภาก็ควรแก้ที่สภาย้ำก้าวไกล ไม่ล้มล้างการปกครอง บอกชาวระยอง เตรียมเจอกันลงพื้นที่หาเสียงสุดสัปดาห์นี้ เมื่อวันที่ สิบหก วันที่ สิบหก สิงหาคมเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นศาลรัฐธรรมนูญ มีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน ขอให้วินิจฉัยมติที่ประชุมรัฐสภาห้ามเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ซ้ำในสมัยประชุมเดียวกันว่า ตนคิดว่าเป็นปัญหาของสภาดังนั้นควรแก้กันอยู่ที่สภา อย่างที่นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลได้ยื่นญัตติหารือต่อที่ประชุมไปแล้ว ตนไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสิ้นสุดหรือการเสนอชื่อนายก ถ้าประธานสภาบอกว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปก็คงไปต่อได้ และคิดว่าปัญหาที่สภาก็ควรแก้ที่สภา เมื่อถามว่าจะยื่นเองหรือไม่ เพราะมติที่ตีตกเนื่องจากผู้ที่มาร้องไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรง นายพิธากล่าวว่าไม่ได้ยื่นอย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่องของนิติบัญญัติก็อยู่ที่นิติบัญญัติ ส่วนที่ศาลรัฐธรรมนูญอนุญาตให้ขยายเวลาการชี้แจงคำร้องเรื่องการหาเสียงแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ จะเป็นผลดีกับพรรคก้าวไกลหรือไม่ นายพิธากล่าวว่าตามปกติก็มีโอกาสได้ขยายว่ามันไม่ได้เป็นการล้มล้างอย่างที่ถูกกล่าวหานายพิธายืนยันว่าในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครสสเขตสามระยองหาเสียงในการเลือกตั้งซ่อมเดิม ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ